วันนี้จะเป็นเกมซี้กันจริงปะนะคะ ก็คือเราจะให้ทั้งสองคนเนี่ยตอบคำถามนับหนึ่งสองสามแล้วตอบคำถามพร้อมกัน โดยที่คำถามก็จะสลับกันไปแล้วแต่ของแต่ละคนตัวอย่างเช่นถามว่าเมื่อเช้าพี่โก้กินข้าวกับอะไรมา
อืม อืม
นับหนึ่งสองสามทั้งสองคนต้องตอบพร้อมกัน
อ่า
ถ้าพี่บีบตอบผิดก็ให้ลงโทษได้
โอ้โห
เรามีกติกาในการลงโทษนะคะ อันดับแรกจับฉลากก่อน
นี่คือกติกาการลงโทษเหรอฮะ
ก็คืออันดับแรกคือจับฉลากระวังระวังนะลงโทษละ
จับฉลากก่อนจับฉลากก่อน อ่ะ อีกอันหนึ่งฝากส่งหน่อยค่ะ
เอาคนละอันละครับ
ใช่
โอ้ยมีเสียงรถพยาบาลมาตลอด
ได้อะไรกันบ้าง
ผมได้รอเรือครับ
เฮ้ย
คุณได้พอพาน
อ๋อผมได้ตัว M ครับ
โอ้ย
กลัวมันเป็นคำว่าพร
พร
อ๋อได้พรเหรอ
อ๋อได้พร
พวกเราได้พรนะฮะ
ได้
โอ้ได้ขอบคุณครับขอบคุณอนุโมด้วยอนุโมด้วยนะครับ
โอ้ยกลับด้านหน่อย ตัว M กับตัว S สิ่งนั้นก็คือ
อ่า สิ่งนั้นก็คือ อันนี้ค่ะ
ฮึบ
ผมได้ไหนบิ๊บได้ไหน
อันนี้ M อันนี้ M แหละ
อ๋อเออเพราะ M ไงไซส์ M ไง
เฮ้ย M ใหญ่มากเลยนะ
ไซส์ M อันนี้ไซส์ S ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
อ่า
ใช่
อืม
มา อันนี้คือเราให้เขาทำอะไรกัน
ก็คือถ้าสมมติใครตอบคำถามผิด
ผมจะบอกว่าไซส์ S มันเจ็บกว่าไซส์ M นะฮะ
จริงเหรอ
เพราะว่า M ไอ้นี่มันใหญ่ไง
อ๋อ
ก็คือถ้าใครตอบคำถามผิดเราให้โดนตีหนึ่งที
ตีแรงแค่ไหนก็ได้เหรอครับ
เออ ได้
เอาแล้วแต่
ตีด้วยสันเนาะ ตีบอก
รักกันแค่ไหนเรามาดูกันได้ที่นี่นะ มาพร้อมไหม
ตอนแรกรักกันนะตอนนี้จะเกลียดกันแล้วเดี๋ยวลงโทษเนี่ยเกลียดกันแน่เลย มาฮะ
พร้อมเดี๋ยวเราจะเริ่มคำถามข้อแรกให้พี่ๆเดาใจกัน
ใช่
มา
มา
อ่ะข้อแรกถามพี่โก้ก่อนนะคะว่าพี่โก้คิดถึงพี่บีมมากที่สุดตอนที่กำลังทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่เหรอ
อย่าเพิ่งตอบนะใช่นะ
ทำอะไรอยู่
ใช่
ใช่นับหนึ่งสองสามแล้วตอบพร้อมกัน
ตอนที่ทำอะไรเดี๋ยวผมก็ต้องนึกเหมือนกันว่า
ทำอะไรอยู่วะ
เออเราจะคิดถึงกันที่สุดตอนไหนอ่ะ
อ่ะเราต้องเดาใจเขา เราคิดว่าเขาจะคิดถึงเราที่สุดตอนไหน
อ๋อ
เออเฮ้ยพี่บิ๊บนึกออกแต่พี่โก้ยังนึกไม่ออกเลยนะ
ใบ
เอ้ยใบ้เหรอใบ้เหรอ
แอบใบแอบใบ
ต้องนับหนึ่งสองสามใช่ไหมครับ
ต้องตอบพร้อมกันอย่าเพิ่ง
ใช่
ทำอะไรอยู่เหรอ
ตอบก่อน
ใช่
อย่างนี้ได้แหละได้แหละอันนี้ได้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้
มันคืออะไรอ่ะ
ใบกันใบกันไม่รู้ได้ป่ะ
หน้าตาเหมือนไม่เคยคิดถึงกันมาก่อนเลย
ไม่เคยคิดถึงครับ
คือจริงๆผมอ่ะ ไอ้จริงๆยิ่งช่วงปีเนี้ยนะฮะ
เออ
ไม่ได้คิดถึงกันเลย
ไม่เคยคิดถึงเลยเพราะว่า
เพราะว่าเจอทุกวัน
ใช่ คือมันยังไม่ทันจะต้องคิดถึงเลยคือมันเจอ
เจอแล้ว
เจอแล้ว
มาแล้วนึกออกไหม
เจอทุกวันจริง
อ่ะนับเลยดีกว่าหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ยัง
เอาไม่ใช่
ยังไม่
ตอบ
หนึ่งสองสาม
ตอบ
ก่อนดิ
สี่เหรอ
ยัง
ไอ้บ้า
หนึ่งสองสามตอบ
อ๋อหนึ่งพี่ว่าหนึ่งสองสามสี่
เออเอ้ยนี่รีบนะรีบรีบ
ยอมเลยแบบไม่ยอมแพ้เลยแล้วกัน
นึกออกมาพี่โก้จะให้ตอบกันนะ
ได้ป่ะมันเป็นอันนี้นะมันไม่ใช่การกระทำนะ
เออ
อ่ะ
อ่าโอเคมา
เอาแล้วนะ
ลองเดาใจกันนะมา
หนึ่งหนึ่งสองสาม
ร้อนเงิน
เหงา
เขาคิดถึงเธอตอนเหงาแล้วทำไมเธอคิดว่าเขาร้อนเงิน
รู้เลยนะว่าเขาทักกันมาคุยกันเรื่องอะไร
ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอ
เหรอผมเคยยืมเงินคุณด้วยเหรอวะ
อ่าให้บอกก่อนเราเวลาเหงาเรา
เอ้ยเหงาเหรอ
ก็ถ้าอย่างถ้าให้คิดแบบจริงๆอะ
คิดถึงเขาเหรอ
เรื่องอื่นมันก็ไม่มีนะเพราะแบบ อย่างถ้าเวลา เรื่องงานเรื่องเพลงอะไรเงี้ยก็ไม่แล้วเพราะเจอกันตลอดอยู่แล้ว
อ๋อ
อืม
เรื่องถ้าเรื่องแบบ เรื่องเล่นเกมเรื่องอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยตอนแรกจะตอบว่าแบบเล่นเกมแล้วคิดถึงบีบแต่ไม่เพราะบีบเล่นเกมไม่ค่อยเก่ง
เฮ้ย
มันจะ
เฮ้ย
แล้วก็
มาถ่วงทีมเราซะต่อไป
ใช่ใช่
เฮ้ย
อย่าเลย
ตัวตัว ตัวตัวเลย
อ่ะเหลือเวลาเดียว
ไอ้ร้อนเงินนี่ก็ไม่น่าเกี่ยวเพราะว่าทั้งสองคนไม่เคยมีปัญหาไม่เคยยืมเงินไม่เคยอะไร
เอ้
เฮ้ย
กัน
ย
โอ้ยสายป่าด้วยอืม
เฮ้ยสายป่า
ก็น่าจะแบบเวลาเหงาอะแบบเหมือนอยากเจอเพื่อนอยากเอาไปปาร์ตี้
อื
อ๋อ
อยากแบบเออชิลๆ
ม
อ่า
แบบ
อืมอืม
คือในมุมที่แบบเออเป็นเพื่อนสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยเออจะเป็นมุมนั้น
อ่าอ่ะตอบผิดลงโทษ
ไปหนึ่งนับเลยครับ
หนึ่งสองสามโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สั่น
โอ้ยเฮ้ยผิดด้านเขาให้ตีด้านน
เอาเหรอ
เอี้อ
โอ
อันนี้ไม่ไว้จับเหรอ
้ โอ้ใครเขาจับแบบนี้วะ
ไม่ เป็นไรเราให้พี่บีบเอาคืน
แย่
มีข้อต่อไปนะพี่โก้เมื่อ่กี้ทำอะไรเอาไว้
ใช
ครับ
ระวัง
อ่ะของอันนี้เป็นคำถามของพี่บีบนะคะ
มา
ในตอนที่พี่บีบเหงาสุดๆพี่บีบจะทำอะไรให้หายเหงา
โอ้โห
ผมรู้แล้วบีมก็รู้แต่มันพูดไม่ได้
เอาอันที่ออกอากาศได้
พี่ พี่ไลฟ์อยู่
ไลฟ์อยู่เอาอันที่ออกอากาศได้
อ่ะมาเนื้อนับเลย
เดี๋ยวดิได้แล้วเหรอ
คิดได้แล้วเนี่ยพี่โก้เขาคิดได้แล้วเนี่ย
ไม่ ไม่บางทีอ่ะอย่างเงี้ยผมลองนี่แหละถ้าเกิดว่านานๆอ่ะมันจะงงแต่ถ้าเกิดว่าแบบถามปุ๊บหนึ่งสองสามแล้วพูดเลยมันจะเป็นแบบแว็บแรกแบบความ
อืม อ่ะ อืม
เออ
คิดแรกที่มา
อ่ะลองดู
มาอ่ะงั้นนับเลย
อ่ะ
ไอ้นะตอนที่เหงาทำอะไร
นะ ใช่
ใช่ทำอะไรให้หายเหงา
เหงาสุดๆเออ
เออ
เอาแบบที่ออกอากาศได้อย่างเงี้ยเหรอ
ออกอากาศได้
เออออกอากาศได้
อ่ะลองดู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 
อ่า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 
อ่า
นับแล้วนะหนึ่งสองสาม
เตะบอล
ทำเพลง อ้าวไม่ทำเพลงว่ะ
ก็เตะบอล ก็เตะบอลไม่ต้องอธิบายก่อนเตะบอลมันได้เจอหลายคนแล้วก็จะหายเหง
อ๋
อ๋อ
า
โอเคโอเค
อ
เออทำเพลงบางทีเราไม่รู้อยู่เปล่าไม่อยู่เปล่าอะไรอย่างงี้ไงแล้วทำเพลงเราต้องนัดกันด้วยมันแบบมันบางทีบีไม่ได้เหงาก็ไปทำเพลงแล้วไงเพราะเพลงทำอยู่แล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ โอเคโอเค
อ๋อเพลงอะทำอยู่ตลอดแต่ถ้าเหงาอะ
ใช่ เตะบอลครับ
ต้องออกไปเตะบอล
เตะบอลใช่
อืม
เออ
ที่ผมพูดเตะบอลใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
โดน
ฮะ ไอบีไม่กล้าหรอก
นับแล้วนะ
มันรุ่นน้องมันเด็กกว่า
โอ้ เออ
ไม่กล้าหรอก
มันไม่กล้าตีรุ่นพี่หรอก
ไม่ผม
เออเขาไม่กล้าหรอก
ได้จริงๆผม
มันไม่กล้าหรอกมันไม่กล้าหรอกไป
เออไม่กล้าหรอกไม่กล้าหรอก
ใช่ใช่เราต้องมีความให้เกียรติรุ่นพี่
ไม่กล้าใช่ใช่อ่ะ
มันไม่กล้าหรอก
จริงๆจริงๆโทษนะพี่โก้โทษเบา
นะหนึ่ง
เฮ้ย
เบาเบาๆเลย
มึงตีเบาอยู่แล้วมึงไม่กล้าหรอก
เออไม่ต้องห่วงหรอกไม่ต้องห่วงเลย
อ่ะหนึ่งสองสาม
อุ้ย
แรงจริง
เฮ้ย
เพราะเราอยากใส่อะไรไปหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยมัน
เฮ้ย
มีเวทมนต์
โอ๊ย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 มันหนัก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่ค้อนต่อหรือเปล่าเนี่ย
มาก เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยพี่บีบไม่ผิดค้อน
เฮ้ยมัน เออคอมันหนัก
เรา
ขอมันหนัก
คอมันหนัก
เป็นที่ค้อนเรา
ได้
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ตาหน้าเนี่ยอย่าใช้อย่างอื่นตีนะ พี่โก้มองอย่างอื่นนะ
เห็นกีตาร์ที่มือเขาไหม
มาคำถามต่อไปคืออะไรนะ
เป็นอะไร
ใจเย็นใจเย็นก่อน
คำถามต่อไปคืออะไรนะ
มาข้อต่อไป
ถ้าสมมติไม่ใช่กีตาร์ พี่โก้จะเลือกเล่นเครื่องดนตรีอะไร
โอ้มา
โอ้ง่ายอันนี้ง่าย
อ่ะ เอาเลยครับ
ง่ายต้องถูกนะเอาเลยนะ
อ่ะ
อะไรครับ
หนึ่งสองสาม
ตีกลอง
กลอง
เฮ้ย
เฮ้ยสบายเอาเพราะว่าเขาเคยเล่นกลองมาก่อน
โอ้สบายสบาย ใช่ทุกวันนี้ก็ยังเล่นอยู่
อ่า
เขาชอบตีมากครับ
อ่าตีกลอง
ครับผม
ไม่ใช่ตีเรา
ตีมึงเนี่ยแหละ
อ่า
ไม่น่ากลัวว่ะ โอเคเฮ้ยถือว่ารู้ใจกัน
เอ
เออเนี่ยเพิ่งถูกข้อแรกเนี่ยจาก3ข้อ
อดละอดใช้กีตาร์ตี อดใช้กีตาร์ตีเขาแล้วนะ
อืมอืม
มาข้อต่อไป
มีทั้งหมดกี่คำถามครับ40คำถามไหม
โอ้ย
80
เยอะไป นึกว่าแกะแพท
เอามาข้อต่อไปข้อต่อไปตามพี่บีบ้างถ้าสมมติให้เลือกใครก็ได้บนโลกนี้แบบมาร้องเพลงกับเราอยากร้องเพลงกับใครมากที่สุด
ข้อต่อไป เออ เอ
โอ
มันต้อง
้
อ
scope ลงมานิดนึงเอาเป็นไง
ว่าไทยเทศ
ศิลปินไทย
ไม่
ให้เลือกอะให้พี่บีบเลือกว่าจะเอาเพศ
เทศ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 
อ่าเทศ
มา
เมื่อวานก็ร้อง อุ้ยแต่ว่า เดี๋ยวกันนะ
อ่า
ลองดูลองดู
อ่า
ถ้าเลือกได้
เอาตำนานกว่าตำนานกว่า
มันจะมีอยู่ประมาณแบบสองสามคนน่ะซึ่งก็
ซึ่งไม่รู้ใคร
เออ
เออ
ลองดู
เอาแบบเอาแบบ
เราเอาให้ตรงกัน
เอาแบบเก๋ากว่าเก๋ากว่าเอาเก๋ากว่า
มา เฮ้ยเขาใบ้เขาใบ้เออ
อืมอ่าเดี๋ยวเลย
มาเอานะ
เก๋ากว่า
เมื่อวานก็ร้องแต่เก๋ากว่า
เก๋ากว่าเหรอ
เฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่เมื่อวานเมื่อวานก่อน
พี่เต๋าสมชายเหรอ
เฮ้ย
เท่เท่
บอกว่าเทศเทศ
อ๋อเก๋า
เทศ
อ๋อ
เออ
อืม
เอาแล้วนะ นับแล้วนะ พร้อมไหมหนึ่งสองสาม
บูโนมา
บูโนมา
เฮ้ย เขารู้ใจกันใบ้เขาใบ้กันเยอะมาก
ไม่พอคุณบอกว่าไปแบบเวลาแบบเวเก่าผมจะคริสมาตินอยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
ไปถึงนั่นเลยนะ
เก่าเก่า
บูโนมาก็ได้อยู่
เออบูโนมาโอเค
เอาร้องด้วยไง
อ่าข้อต่อไปเป็นพี่โก้บ้าง
ครับ
ใช่
ครับ
ให้พี่บีบทายใจพี่โก้
ให้พี่โก้เลือกบ้างถ้าสูตรเป็นใครก็ได้บนโลกนี้เนี่ยอยากให้ใครมาเป็นนางเอก MV เพลงต่อไปของเรามากที่สุด
เออแล้วใครเป็นพระเอก
ใครก็ได้บนโลกนี้เหรอ
ให้พี่โก้เป็นพระเอกเนี่ยเหรอ
ให้พี่โก้เป็นพระเอก
นี
ให้พี่โก้
และเลือก
่
แบบ
ใครมาเป็นนางเอก MV คู่กับเรา
อุ้ยอันนี้ยาก
เออ
อันนี้ยาก
ในโอ้โหถ้าในแบบ
ไม่อันนี้ยากผมต้องบอกว่าเพราะว่าพี่โก้แบบ เราไม่ค่อยได้คุยเรื่องผู้หญิงกับพี่โก้เลยเพราะว่าพี่โก้อะเป็นคนแบบ
เออ
หลัก ดีเป็นคนดี
คุยแต่เรื่องผู้ชาย
อ่าใช่ครับ
เปลี่ยนเป็นผู้ชายได้ไหมอ่ะ
โอ้ย
ลองฝืนฝืนตัวเองดูหน่อย
เออ
ไม่ฝืนเป็นเรื่องปกติ
อ๋อ
ทุกวันนี้ฝืนอยู่ ยังไม่ปล่อยยังไม่ปล่อย
ไม่ปล่อย
โอ้โหในโลกนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้ไทยหรือเทศ
โอ้ยาก
ยากมาก
อ่านั้น
ผมเองยังนึกไม่ออกเลย
เอา scope ให้เขาไหมเราจะอ่อนให้เขาไหมอ่อนให้เขา
ไทยหรือเทศหรือจังหวัดไหมพูดเป็นจังหวัด
เอา
อาจจะ scope ได้เยอะกว่า
ต่างจังหวัดเลยเหรอ
หรือเป็นสังกัดไหมหรือยังไงสังกัด
เป็นเขตไหมเออ
เอาไทยไหมไทยน่าจะ
อ่าไทยนะ
อ
ไทยเหรอ
เอื
ม
อ
อืม
เจนไหนอะเจนไหนอะ
เจนไหน
มันมีหลายเจนอะ
มีเจน X เจน Y
เจนนี่ปานัน อ๋อไม่ใช่
อ๋อ
เจนนี่
เจปาหนันด้วยครับผม
เออได้อยู่อ่านึกออกยังพี่โก้
พี่โก้ยังนึกไม่ออกเลยพี่ว่า
แต่พี่บิบนึกออกยัง เอาแล้ว
ผมตอบเป็นนี่แล้วกัน
อืม
ผมนึกออกแล้วเป็นคน
เอ้ยเขาได้แล้ว
เป็นนักร้อง
เราใบ้ไหม เป็นนักร้อง
ที่แบบ
เออ
ต่อเอาใจบีบอะไม่ได้อะไร
เอ้
เออ
มากหรอก
ยพี่บีบเขินเลย
คาดหวังแล้วนะคาดหวังแล้วนะ
พี่บีบเขินเลย
เออ
เพราะว่าผมนึกไม่ออกจริงๆผมแบบ
อ่ะเอาตามใจพี่บีบละกันแบบนี้
เอ้ยเดี๋ยว
พี่บีบเริ่มงงแล้วว่าเอ๊ะเราอยากได้ใครนะคนไหน
เอาเดี๋ยวเอาใหม่นะเอาใจหรือกวนตีน
ฮะ
มันมีนักร้องมีสองแบบคือเอาใจหรือกวนตีน
เอาใจ
โอเคได้มา
เอาใจเขาเป็นพี่ที่ดี
เออ
เออลองไหม
อ่ะ ครับ
นะหนึ่งสองสาม
อิงค์วรันธร
อิงค์วรันธร
เออ ทำไมเขาชอบ
ชอบเขาชอบ
อ๋
ชอบผลงานครับชอบผลงาน
ชอบผลงาน
อก็เลยเลือกว่าเป็นนางเอก MV เขาจะได้ชื่นใจด้วย
อืม
ใช
ใช่
แต่ให้เล่นคู่กับเรานะ
่
บีบจะได้ตั้งใจทำงาน
อ้าวที่ผ่านมาล่ะ
ก็ตั้งใจอยู่แล้วป่ะ
ใช่ไง
อืม
คิดเดี๋ยวดูมีแบบหยุดคิด
ใช่ไงใช่แบบ
ตั้งใจอยู่แล้วแต่ถ้าพี่อิงมาก็คือ
ถ้าพี่อิงมา
โฟกัส
ตั้งใจ
อาจจะหลุดโฟกัสไปเลย
เบลอเบลอไปเลยนัดกองตี
อืม
3มาตั้งแต่
มาตั้งแต่เที่ยงคืน ของอีกวันหนึ่งวันก่อนหน้านั้นอีกมารอมาเช็คมากวาดพื้นมาอะไรให้เรียบร้อย
โอ้โห รีบมาก ถึงกันได้ต้องเอาละท่าทาง
อืม
เออ
อุ้ยถ้าได้นะ
เรายังมีอีกคำถาม
เขาบอกว่าเล่นคู่กู
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แค่อยู่ใน atmosphere เดียวกันก็โอเคแล้ว
คุณนี่มัน
ความรักของเขานี่มัน
เอ อนะฮะ
โอ๊ยได้แต่ผมชอบผลงานผมชอบผลงานชอบผลงาน
อ๋อ โอเคมามีข้อต่อไปอีกไหมพี่แพม
อืม มีมี
โอเค
อันนี้เป็นของพี่บีบบ้างถ้าสมมติพี่บีบงอนเนี่ยต้องงอด้วยของกินอะไรถึงจะหาย
มา ของกินด้วยเหรอ
ของกิน
ของกินด้วยเหรอ
เหรอ
เออ เอาของกิน
อืม
กินอะไรแล้วจะแบบอารมณ์ดีชอบกินอะไรมากที่สุดอะไรแบบนี้
อะไร เออพี่บีบมีไหมนึกออกไหม
ผมอันนี้ยอมรับเลยว่าตัวเองไม่ใช่สายกิน
อ๋อเหรอ
เป็นสายแบบ อืม เดี๋ยวนะของกินเนาะ
ถ้าเกิดว่าบีบงอนต้องง้อด้วยของกินอะไร
อืม
ถึงจะหาย
เออ
อืม
อืม
เครื่องดื่มอะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหม
ตัวบีก็พยายามคิดอยู่
อ่ะได้ได้ได้
ถ้าเครื่องดื่มก็ได้เหรอไม่จำเป็นต้องเป็นของกิน
เออ
เออ อ่ะให้ไหม
นี่เอาเวไหนเนี่ย
ไม่รู้ไงก็แบบ ก็เผื่อแบบกินกาแฟแล้วหายอารมณ์ดีขึ้น
อืม
ป่ะ
ดีดอย่างเงี้ยเหรอ เอาก็ต่อกาแฟก็ได้อะเอ้ย
เอ้า
เอา
ไม่ได้เตรียม <laughs> เราเล่นเล่นเล่น
ก็ไม่เอากาแฟเอาเป็นอาหารก็ได้
เออ มา
น่าตัวบีเองขอคิดก่อนนะ
อ๋อรู้แล้ว
เอ้
ต้องเอาอะไรให้บีบกินบีบถึงจะอารมณ์ดี
ย เ
อืม
รู้แล้วมา
ออ พี่โก้รู้แล้วพี่
ดีปะเนี่ย
นับเลย
บีบยังงงอยู่เลย
เออพี่ก็ยังไม่รู้อ่ะ
นับเลย
นับแล้วนะ
อันนี้ตอนนี้นะคือตอบรู้เลยว่าน่าจะผิด
เดี๋ยวพูด delay ไปสักแบบพูดแบบ lay back นิดนึงแล้วพูดตามกู
อ่าได้ได้
จะ
เอ้
ได้
ได้ถูก
ยเขาเตรียมกันอย่างเงี้ยนะงั้นเดี๋ยวเรานับเร็วๆมาให้เขาแบบ
อ่ะ
อ่ะ
พูดตามกันไม่ทันหนึ่งสองสาม
กะหรี่
กะหรี่ปั๊บ
ครับ
พูดตามเขาทันหรือเปล่า
ทันเมื่อกี้พูดอะไรกะหรี่ปั๊บ
พูดว่าอะไรเมื่อกี้ เออ
อ๋อ
เออ
ชอบกินกะหรี่ปั๊บไส้ไก่
ใช่ใช่
อร่อย
จริงเหรอ
ใช่อืม
อ๋อ
อ๋อพี่บีบชอบกิน
ใช่
กะหรี่ปั๊บไส้ไก่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไส้อื่นไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ไก่อร่อยสุดแล้ว
เออ
อ๋อไส้ไก่อร่อยสุด
อ๋อ โอเค
ครับคือไส้อื่นก็พอได้แต่ว่าไส้เผือกพอได้
อ่า เอ
อ่
อ่
อ
า
าครับ
อ่ะใครผ่านสระบุรีซื้อมาฝากพี่บีบด้วย
ชอบชอบให้ชอบจริงอะไรที่ชอบจริงชอบจริงชอบจริง
เออโอเคยังมีคำถามอีกไหม
มี
มา
อ่ะของพี่โก้บ้าง ถ้าสมมติว่าพี่โก้เนี่ยแอบชอบแอบรักเพื่อนสนิท
อืม
พี่โก้เนี่ยจะสารภาพรักไหมหรือว่าจะเก็บไว้ในใจ
โอ้ยง่ายมาก
อ่า
เออ
เดี๋ยวนะ
เพื่อนสนิทเลยเหรอวะ
ต้องถามไม่ต้อง
เพื่อนสนิทของเรา
สถานะพี่โก้คืออะไรอ่ะตอนนั้นน่ะ
ก็พี่โก้แอบชอบ
เพื่อน
เออเพื่อน
เพื่อนสนิท
สนิท
สนิทโอ้แต่ถ้าเกิดว่าสนิทจริงๆเนี่ยมันก็
พี่โก้ไม่มี มา
เป็นคนที่สนิทมาก
มันคำตอบมัน 50%อยู่แล้วนี่
แต่น่า จะเออ50-50บอกหรือเก็บใช่ไหม
อืม ใช่
ๆใช่
เฮ้ไป
เธอคงจะ
ให้เลือกว่าจะบอกหรือจะเก็บ
ไปครับหนึ่ง
มาหนึ่งสองสาม
เก็บ
บอกอ้าว
อ้าว
เมื่อกี้พูดว่าเธอคงจะไม่รู้เหรอ แต่จริงจะบอกเหรอจริงๆเป็นคนจะบอกเหรอ
คิดว่าบอก
เอ้ย
เฮ้ย
เอาเห
อืม
ทำไมอะทำไมเราถึง
รอ
ไม่กลัวเลยเหรอ
เรา
ไม่ผมเพราะเขามี story ว่าเขาเคยชอบใครไม่รู้ก็ไม่ใช่ใครไม่รู้ผู้หญิงนิรนามคนหนึ่งอยู่10
ก็
อ่า
กว่าปีเลยครับบิวก็เลยนึกว่าบิวก็เลยนึกว่าเขาจะไม่บอก
เฮ้ย เก็บอ่า
ไม่ถึง10หรอกประมาณไม่กี่ปีแต่ตอนนั้นถ่ายไอ
อ๋อนี่เล่าเท่ๆเหรอ
MV คนเราจะแอบรักใครสักคนได้นานแค่ไหนเบื้องหลังนะเขาอยากได้นานๆก็เลยบอกไปนานๆจริงไม่นานขนาดนั้น
อ่าใช่ใช่ ไม่ วงการบันเทิงอีกแล้วคุณอะวงการบันเทิงตลอดเลย
จริงไม่นานขนาดนั้น
อยู่มานานเกินไปเราอะมายาเยอะนะ
เออแล้วทำไมพี่โก้เลือกบอก
ก็รู้สึกว่า เหมือนถ้าเกิดว่า บอกแล้วมัน ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าบอกแล้วสุดท้ายมันไม่ work อะไรเงี้ยเราเชื่อว่าเราอะสามารถ ทำให้ทุกอย่างมันแบบไม่ตึงมากสามารถผ่อนคลายทำให้อย่างน้อยอาจจะมีสิทธิ์กลับมาเป็นเพื่อนกันได้
อื
อ่า
ดีกว่าที่จะแบบไม่บอกแล้วเรากลายเป็นตึงเอง
ไม่แล้วไม่รู้ไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่าสุดท้ายแล้วมันควรจะได้หรือไม่ได้
อ่าก็เลยแบบนี้บอกไปดีกว่า
ม
เดี๋ยวสุดท้ายเราตึงเองด้วยเนาะ
50-50
อืม
อ่ะตีสิครับ
เออว่าตอบไม่ถูก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นกีตาร์เลยนะ
เบาสิ เบา เอาจับยังไงนะเนี่ยค้อนจับอย่างนี้นะ
แบบนี้ไงแต่ค้อนจับอย่างนี้มา
เออเออ
แต่ฉลาดแล้วรู้วิธีแน่นอนอย่างเงี้ยรู้
หนึ่งอุ๊
โอ้ย
ทำไมมันแข็ง
ผิดด้าน
แต่อย่างนี้
ก็ตีมุมนี้ก็ตีเป็นมุมนี้โอ้ตายแล้ว
<laughs> เอาเหรอ
พี่โก้ไม่รู้พี่โก้ไม่รู้
พี่ก็ไม่
ไม่รู้นี่ไม่เคยมีเลย
ค้อนผิดอ๋อไม่เคยมีเลยที่มา
เออ เออเขาไม่เคยมีก็ให้อภัยเขา
เฮ้ยมันนกหวีดนี่
เออว่ะให้ลองดิได้ปะ
ดูไม่ค่อยน่าจะสะอาดเท่าไหร่ตรงข้างล่าง
มัน มันก็จะบอกมันน่าจะเคยผ่านปากคนอื่นมาแล้วหรือเปล่า
ใช่ อย่าเสี่ยงดีกว่าอย่าเสี่ยงดีกว่า
อันนี้ไม่น่าผ่านอันนี้ปากไม่น่าผ่านปากน่าจะผ่านเท้ามามากกว่านะครับจากสภาพแล้ว
อย่าอย่า มามีข้อไหมพี่แพม
อ่าได้
มา
ข้อต่อไปตาพี่บีบ้างเมื่อกี้พี่โก้เขาบอกแล้วเขารักแอบรักใครคนหนึ่งมาได้แบบเกือบ10 ปีเลยแต่ถ้าเป็นพี่บีบล่ะพี่บีบสามารถแอบรักใครสักคนเนี่ยได้นานที่สุดมากเท่าไหร่
อืม
อุ้ยผมรู้คำตอบเลยแบบเป๊ะๆเป็นแบบ
เฮ้ยเป๊ะๆเลย
แต่
อืม
เหรอ
ลืมไปแล้ว
อ้าว
เลขปีอะจำได้เดี๋ยวแค่เลขปีเองก็ไหวเลขปี
เออเอาเลขปี
เอ้มาหนึ่งสองสามอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่สิวหรือน้ำวะ
น้ำน้ำน้ำ
เออเอาออกเลย เห็นมาสามที่ใหญ่เหมือนกันนะ แรกอะ
ที่กินน้ำไง
อ่ะไปหรือยังสิวน้ำไปหรือยัง
อ๋ออ๋อโอเค ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปแล้ว
เป็นสิวชนิดใหม่นะเป็น
เป็นสิว
สิว
สิวน้ำ
น้ำ
น้ำ
พี่โก้รู้แล้วพี่บีบตอบได้ไหม
ไม่ผมลืมเพราะว่าเคยมีคำถามเนี้ยตอนถ่ายเบื้องหลังเพลงคน
ตอนถ่ายวีใช
เอ่อเราจำได้ไหม
เราอะ แล้วบีมก็บอกระยะเวลามาอยู่ว่า
เออ
นานที่สุดเท่าไหร่
เอออ่ะลองดูก็ได้
เนี่ย
อืม
มา
ใส่ใจน้องหรือเปล่า
อ่ะครับ
นับเลย
อืม
เออ
นะ
เอามานะหนึ่งสองสาม
2 ปี
3 ปี
นะ
มัน2 ปีกี่เดือน
ไม่มีเดือนสองผม2
2 ปีกี่เดือน
เดือนเป๊ะพูดสองเอ้ยพูด2 ปีเป๊ะ
เนี่ยไม่ใส่ใจน้อง
เนี่ย
ไม่แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ
บียังจำพี่โก้ได้เลยบียังจำพี่โก้ได้เลยขนาด
ของผมไม่จริง
จำคำโกหกของพี่โก้ยังจำมาแล้วเลย
ของผมมัน
คิดดู คุณเป็นวงการมายายังจำไม่ยังไม่รู้เลยยังจำเลยคิดดูดิ
เออ เออ
10 กว่าปีเหรอวะ
ไปดูไหมย้อนไหมย้อนไหมย้อนไหมไหม
กลับไปดูอีกแล้ว
ย้อนไหมย้อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ผมพูดอะไรไปผมจำไม่ค่อยได้หรอก
วงการมายาจริงๆด้วย
มายา แต่ว่าอย่างที่บอกครับคำโกหกของพี่โก้พี่ยังจำเลยคิดดู
นี่น้อยใจแล้วนะถ้าอย่างนี้ต้องข้อสุดท้ายเอ้ยตีตีกันไปยัง
ตีตีก่อนตีก่อน
เอออ่าอ่า
เมื่อกี้จับไงนะ
ไม่แต่ปกติแหละ
อ๋อ
ดีละ
อย่างนี้
เอออะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้จับยังไงนะ
อ่ะได้หนึ่งสองสามอุ้ย
หนึ่งสองสาม
โอ้ <laughs> ดังอึ๊ก <laughs>
มันมืดมันมืด
เอ้า
มีไหม
เอ้าเอ้าเอาเหรอเอ้ยมันโทษโทษเมื่อกี้ความมันค้อนตอไงมัน
เฮ้ย
อืม
บังคับไม่ค่อยได้เออ
เออเออมันบังคับไม่ค่อยได้
ได้ได้ได้
ดูวงนี้มีปัญหาในการ จับเข้าของเหมือนกันนะ
ใช้ ใช้งานของ
เอาข้อสุดท้ายเลยให้แบบรู้ๆกันไปเลยระหว่างมิตรภาพครั้งนี้
ครับ
มันจะแบบแตกเป็นแตก
ให้คะ ใช่
แตกไป
เออ
แตกไปตั้งแต่3 ข้อให้แล้วนะครับ
ให้มันแตกเลยดีกว่า
ให้ทั้งสองคนเนี่ยให้คะแนนความซี้ของคู่เรา 1 ถึง
เออ
100ตอบพร้อมกันว่าเราสองคนอะซี้กันกี่คะแนน
โอ้
ได้มา
หนึ่งถึงร้อย
มันมีเวตอบเยอะมากเลยนะ
1 ถึง 100เลยนะ
ไปครับ
พร้อมไหม
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
ศูนย์
ร้อย <laughs> เดี๋ยวเรามันต้องมาอย่างนี้
เฮ้ย
มันต้องมาอย่างนี้
ความรัก
เออ
ความรักมันก็แบบนี้
ใช่ครับ
สมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างเอออ่ะคนนี้บอกศูนย์
ใช่
เขาคือ
คนนี้บอกร้อย
เขาคือไล่ตามผมอยู่ฝ่ายเดียวไง
อ๋อ
นี่
ผมก็
เราก็หยิงหยิงเล่นตัวอยู่
ทุกวันนี้เออก็เล่นตัวบ้างแล้วก็
เออ
อย่างบางทีก็หันมาคุยด้วยบ้าง
อ๋อ
อืมให้เขาแบบ ไล่เราไปตลอดใช่ป่ะ
ใช
เออ่ เฮ้ออะแล้วเราร้อยนะ
ไม่มันมีอย่างที่บอกครับมันมีสอง way คือเอาฮาไปเลยกับเอาแบบโอเคจริงใจบีฟก็เลยเลือก way จริงใจ
เฮ้ยคือเราจะสื่อว่าพี่เขาฮา
หรือว่าบีฟจริงใจอยู่คนเดียววะ
ใช่ผมไม่จริงใจ
อ๋อเหรอ
เอาแล้ว
อ่ะไหนขอความจริงเราสนิทกันไหมสองคนนี้
สนิทสนิทแหละก็
เออ
แหละ
แหละ
สนิทอยู่
แหละแปลว่า
สนิทอยู่
สนิทอยู่
สนิทอยู่แปลว่าไม่สนิท
ไม่สนิท สนิทครับ
เออสนิท
สนิทเกินไปด้วย
สนิทเกินไปจริงเหรอเรารู้จักกันขนาดไหน
สนิทมากเกินไปหน่อย
เกินไปอ่ะ
เกินไป
เยอะไป
มากเกินไป
บางทีก็รู้สึกว่าตอนเนี้ยอยู่ด้วยกันด้วยผลประโยชน์แล้วเพราะว่าเขารู้เรามากเกินไปเราก็รู้เขามากเกินไปแล้วต่างคนต่าง
ใช่
ต้องอยู่ด้วยกันด้วยความแบบกลัวระแวง
เพราะว่าเขารู้ข้อมูลเราเยอะเกินไปเลิกคบไม่ได้แล้วนะสองคนนี้
ใช่ใช่ ไม่ได้แล้วตอนนี้ไม่ได้แล้ว
รู้ได้ไงว่าข้อมูลเขาที่เรารู้เป็นเรื่องจริง
จากเมื่อกี้ตอนแรกเชื่อใจมาก่อนนะแต่เมื่อกี้ไม่แน่ใจละ
ไม่แน่ใจแล้ว
<laughs>